วันนี้หิวส้มตำมากเลยค่ะ หลังจากที่ทำงานมาโอ้ยุ่งตั้งแต่เช้า วันนี้จะพาไปกินส้มตำกันเฮียอีทจะพาไปกินส้มตำร้านไหนเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ ร้านนี้นะไม่เคยมากินเหมือนกัน ชื่อว่าร้านแซ่บปากโป บายคุณนาง อันนี้อยู่ที่ วังสะพุงนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านกัน แล้วก็ไปเติมพลังด้วยอาหารอีสานส้มตำบ้านๆในแบบจังหวัดเลยนะจ๊ะ ทำไมปนดชวนมาร้านเนี้ย
เอ่อ มาบ่อยครับ อร่อย
มาบ่อยอร่อย
อ่า
บ่อยกับอร่อย เหตุผล
บ่อย
ก็ใช่เพราะมันอร่อยก็เลยมาบ่อย
สองคำ อ๋อ โอเค เจ้าของร้านชื่ออะไร
พี่นาง ร้านพี่นาง
พี่นางอ๋อ บายนาง อ่า
พี่นาง
เดี๋ยวเราลอง
พี่นางปาก
เดี๋ยวเราลองจินตนาการนะคะ ชื่อนาง แล้วปากแดง และเป็นเจ้าของร้านส้มตำชิง เอาไหนบอกว่าปากแดง
วันนี้วันนี้ลิปสติกผลิตไม่ทันค่ะ
โอ้ลิปสติกผลิตไม่ทันนะคะ เดี๋ยวขอแอบเห็นคุณภาพกุ้ง ขอเปิด เอ่อ โอ้ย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 
เราจะเลี้ยงเก็บไว้แบบนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ชอบอวด
ชอบอวดเขาทาง อ่า
สวย
เดี๋ยวเรามาดูส้มตำกุ้งสดกัน นี่ คนเต็มร้านเลยนะจ๊ะ
มีไข่แดงอ่ะ
นี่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 
แดง
นี่มีการหมุน มีการหมุน
คือไข่แดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว
จะบอกว่าไข่
อันนี้คืออะไร คือยำ
ยำหมูยอไข่แดง
หมูยอไข่แดง
จะบอกว่าไข่แดงดีมากค่ะเพราะว่า ปกติไข่แดงมันต้องกินมันจะเหนียวเหนียวใช่ไหม
อืม
โอเค อร่อยอร่อย ไม่ใช่ว่าดูดิบดีมากค่ะ แต่กินแล้วมันจะเหนียวเกินไป
เมื่อกี้เมื่อกี้ พี่โบโชว์ไข่เค็ม
อืม
โหชิม สุดยอด อร่อยจริงๆ คือไม่เค็ม
อีกแล้ว
นุ่ม โอ้โห โอ้โห อีกแล้ว ตายละ อีกจานหนึ่งที่เหลือขอครึ่งหนึ่งได้ไหม คือทำไมถึงพูดแบบนี้นี่ เดี๋ยวดู อุ้ย อันนี้เขาเรียกว่าตำสัวนะคะ ก็เป็นอาหารอีสานอย่างหนึ่งนะ ก็คือการที่ ใส่เส้นขนมจีนลงไปในส้มตำนะ ภาษาบ้านเฮาเนอะ
บ้านเฮา
บ้านเฮาเรียก
ใส่ข้าวปุ้น
ตำซัว
ตำซัวข้าวปุ้น
นะขนมจีนเนี่ย ภาคกลางเรียกขนมจีน บ้านเราเรียกข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นอืมแล้วกุ้งกุ้งดีงามมาก
นะฮะ โอ้ยกุ้งดีงามมากแล้วใหญ่มาก กุ้งในกระบะเมื่อตะกี้นี้อ่ะลองเทียบกับหน้าน้องนดนะฮะ
ใช่
อ่า เออ อู้
สุดยอดแล้ว
เออ
ทำไมเหมือนโดนบูลลี่วะ
<laughs> โอ้โห อร่อยมากกราบเลย ร้านนี้ชื่อร้านส้มตำปากโป ปากโป ภาษาเลยแปลว่า
ปากบวมปากบวม
ปากใหญ่ ตอนนี้เริ่มรู้สึกปากใหญ่ปากเจอแล้วเนี่ย
ปากเจอ
จานที่สองของเรา
เดี๋ยวพี่ตีเถอะ
ซัวมาม่า
พี่นันกับพี่อีทเหงื่อก็ออกแล้วนะ
สัวมาม่า ดูหน้าดิ นี่ สภาพจะไม่ไหวแล้ว คือเผ็ดนอกจากปากเจอเนี่ย <coughs> เข้าขั้นตอนนี้ เริ่มมึนๆนะฮะ แต่ว่าเราคงหยุดไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่ามันอร่อยเกินห้ามใจมาก เดี๋ยวดูเมนูต่อไป แม่ค้าอวด อันนี้เกาเหลาทะเล
ไข่เอาหน้าเอาตาค่ะคุณหมอ
ถ่ายเอาหน้าเอาตาดู เอาหน้าเอาตานี้นะคะ โอ้โหเซ็กซี่เซ็กซี่ ต้องต้องทำหน้าตาเซ็กซี่ที่สุดค่ะ โอ้โห
คุณหมอเป็นไรครับ
บอกไม่ถูก
รู้แต่ว่าแซ่บใช่ไหม
อร่อยมาก เผ็ดมาก ร้อนมาก รู้สึกสับสนไปหมดแล้ว เนื่องจากรายการของเราเนี่ยชื่อว่า Happy Diy อันนี้เราต้องมาอุดหนุนพี่เขานะ แต่คราวนี้เราจะมาทำส้มตำอร่อยๆ เติมความสุขในหัวใจด้วยอาหารอีสานแบบนี้ทำเองที่บ้านได้ยังไง ต้องมาถามพี่นางแ
<laughs> โดนหลอกอีก
โอ้พี่นางค่ะ วันนี้เอ่อแชร์ความสุขง่ายๆทำได้เองด้วยการทำส้มตำให้อร่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เคล็ดลับการทำส้มตำให้อร่อยฉบับเอ่อพี่นาง <laughs> อันนี้กำลังทำให้แขกเชิญโอ้โห
นี่ค่ะ เน้นสดๆค่ะทุกอย่างสดมะนาวสดพริกสดสด
โอ้โหเน้นสดๆโอเค อ่าหนึ่งของต้องสด
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอะไรอีกฮะ
ของสดหอยสด
<laughs> อ่า
อาหารทะเลสดๆค่ะ
อาหารทะเลสดๆ อ่าเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะโอ้ยอายจังเลยเดี๋ยวเรียงไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้พี่นางก็จะเตรียมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแขกที่นี่เยอะมาก
ใช่ค่ะ แหม
ดังนั้นเนี่ยเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ไม่ให้ลูกค้ารอนาน
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่อยมาปรุง
อ่ะ แล้วค่อยมาปรุงนะคะ
ค่ะ
อ่าเคล็ดลับของส้มตำนอกจากผงชูรสนะคะพี่
คุณหมอรู้หมดเลยอ่ะ
อ้าว มันเป็นธรรมชาติ
เนาะ นอกจากผงชูรส
แต่ว่าแต่ว่าต้องขอขอชมเราพนันกันว่าเรากินส้มตำสามจาน มันควรจะปากชา อันนี้ยังไม่ชา
แสดงว่ายังไม่ออกฤทธิ์ไม่ใช่
แสดงว่ามีแสดง <laughs> แสดงว่ามีมีพอกุ้มกิ่ม
ค่ะมีมีเราไม่ไม่เน้นใส่เยอะจริงๆใส่ผงชูรสเยอะมันไม่ได้อร่อยนะคะมันจะทำให้มีความรู้สึกว่ามันเลี่ยนเลี่ยน
อ่า ทำไม ขอบคุณพี่อ้าว
หายพี่นางหายเอาพี่นางหายจากจอ
แล้วถามแล้วถามเธอก็เดินไป งั้นเคล็ดลับในการทำส้มตำเนาะที่อร่อยสำคัญเลยคือวัตถุดิบ
ใช่ค่ะต้องสด
นะถ้าวัตถุดิบสดอร่อยอยู่แล้ว ก็จะทำให้
รสชาติดียิ่งขึ้น
รสชาติดีโดยธรรมชาติผงชูรสก็ใช้ใช้น้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช้ ใช้บ้าง เดี๋ยวพริกกระเด็นใส่ตาพี่นาง <laughs>
อ่า นะคะ แล้วกินแล้วปากก็จะแดงเหมือนแม่ค้านะคะ
แดงน้อยนะคะวันเนี้ย
<laughs> โอเค
ค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะ ขอบคุณนะคะที่มา
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองตอนนี้นะครับ
ได้ลูกเดียวก็เอา ได้ลูกเดียวก็เอา
กินขนาดนี้เนี่ย คุณคิดว่าราคาเท่าไหร่คะนะ
นะ
ทั้งหมด
ห้าแปดศูนย์
เท่าไหร่นะ
ห้าแปดศูนย์
ห้าร้อยแปดสิบบาท
โอ้โห
โอ
ห้าร้อ้ยแปดสิบบาทนี่มีแบบซื้อกลับบ้านไปฝาก
อ่ะที่สำคัญเนี่ย
เสี่ยพงเลยนะ
นี่ซื้อกลับบ้านไปฝากสามีด้วยนะ แล้วก็ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราพบว่าที่ร้านติดป้ายหมดจ้า
เกือบไม่ได้กิน
เกือบไม่ได้กินนะจ๊ะ รีบมานะจ๊ะ ขอบคุณพี่นางมากนะคะ กลับบ้านแล้ว
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลา Happy Diy แบบในการที่พักเที่ยงด้วยกัน ไปกินอาหารอีสานอร่อยๆนะคะ สุดคุ้มแล้วก็น่าประทับใจอย่างร้านปากโปของของเอ่อชื่อพี่อะไรนะ ร้านร้านปากโปของพี่นางกันแล้วนะคะงั้นใครที่ได้มาเที่ยวจังหวัดเลยนะ ฝากร้านนี้ไว้ด้วยเลยละกัน ต้องบอกว่าหมอเองเนี่ยไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรหรอกนะ แต่ว่าเวลาเห็นใครทำอะไรดีๆ อย่างเช่นเนี่ยการที่เอ่อพี่เขานะคะค่อนข้างที่จะใส่ใจเรื่องของความสะอาดนะคะ เรื่องของรสชาติ เรื่องของรายละเอียด รวมทั้งนะการบริการความเป็นกันเอง และแม้กระทั่งเรื่องของราคา ก็ต้องบอกว่าก็คุ้มนะคะกับการที่วันนี้ตัดสินใจว่าอะออกไปทานอาหารเที่ยงไกลบ้านหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะอยากจะทำส้มตำอร่อยอร่อยทานเองที่บ้านบอกแล้วว่าสิ่งสำคัญที่ดีที่สุดก็คือวัตถุดิบที่สดใหม่นะคะ ทุกคนก็สามารถทำทานเองที่บ้านก็ได้นะสำหรับครั้งหน้านะเอ่อจะพาไป Happy Diy ชิลๆสบายๆที่ไหน ก็ติดตามกันนะคะงั้นกด subscribe like แชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งรอด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้หมอเอิ้นไปเอ่อที่ไหนนะ หรือพูดคุยเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย